สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาแจ้งเลขของน้าหนิงนะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมที่เขามารับชมไลฟ์สดที่ว่าแอดมินไลฟ์สดให้อยู่หน้านั่งขาว บอกว่าบ่เห็นธูปเลยแอดมินนะคะท่านผู้ชมตัวเลขกับบ่มีนะคะคันแม่นไผเบิ่งจนสุดไลฟ์สดเลยจะเห็นนะคะว่าแอดมินถ่ายให้ครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือว่าอ่าเลขตัวเลขสรุปนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมาแจ้งมาบอกให้ฟังเบิงอีกเทื่อหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของน้าหนิงนะคะท่านผู้ชมเนาะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไผที่เขามาแล้วนะคะแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะ เข้ามาคุยทักทายกันก่อนได้นะคะท่านผู้ชม เข้ามาคุยกันได้นะคะ เอานี่ก็ได้เออใจฉันใช่กับเขา
อันนั้นเพิ่นให้มาจากองค์
สีดำไหมแท้ที่จะสีดำมา
ฮะ
ครบสี
อ้าวบ่เป็นสีดำบ่นี่
ไม่สองสีทูโทนเนี่ยมีสองอันเนี่ย เห็นปะ
อ๋อครับสี
แทนที่จะสีดำใหม่เพิ่นเบิ่งนำ
เอาเพิ่นให้มาจากองค์
เขามีสีดำอยู่
องค์หน่อยน่ะ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่องค์ท้าวเวสเก้ามาบ่ครบอุ้ยแต่ว่าองค์ท้าวเวสมีแค่สอง
เพิ่นให้มาสององค์มาเว้าซื่อๆเอาไปซอยปู่เพิ่นซอยปู่เพิ่นสร้างเมรุว่าผ้าป่าเพิ่นสิไปวันที่สิบวันที่สิบสาม
สอง
สิบสามเมษาผ้าป่ามาจากกรุงเทพสายอุบลก็มี
ใส่คือไม่เก็บ
เอามานี่เบิ่งบ่ของปู่นี่จะอยู่เทิงหิ้ง
ใส่ตัวเลขว่าจะมาแจ้งตัวเลขนั่นหนิง แจ้งไปแล้วบ่
เอาสมุดสมุดเอามาให้แหน่
นี่ไงนี่นี่ให้เบิ่งธูปเลยเบิ่งธูปเลย
เออเอา
มื้อนั้นเอฟ ซี เบิ่งไลฟ์สดเพิ่นอาจจะบ่พอใจเนาะครับผมเนาะเพราะว่าแอดมินไอบ่บ่จ้องตรงที่ธูปให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่าแอดมินไอในในในความเป็นจริงแอดมินไอว่าจะมาเฮ็ดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมก็เลย
ได้จ้องให้อยู
บ่ได้จ้องให้นานบ่ได้จ้องให้นานเนาะจ้องอยู่แต่บ่ได้จ้องนานแม่นบ่
่ สวัสดีค่ะ ใช่
อยู่ไหนล่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟซีทุกท่านนะคะ
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี กราบสวัสดีทั้ง เจ็ดพัน คนนะครับผมเนาะโอ้มาหลายมื้อนี้
เออเนี่ย สีแดง เออสีดำ
ก็ถือซะว่าทักทายมาพูดคุยแจ้งตัวเลขของน้าหนิงเนาะครับผมเนาะน้าหนิง เราก็มาแจ้งข่าวเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเคยถามหา อันพระศิวลี แกะสลักจากไม้มงคลเนาะครับผมเนาะ
คุณอะไรอ่ะ
อันนี้อันนั้นตัวนั้นคนกับสร้างเพิ่นอันนี้มาซื้อ
ค่ะคุณขันทองนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าตีหลายมันอันนี้
กดให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อยู่ไสแล้วเมื่อกี้นี่พ่อเอากู้ขึ้นมาอยู่ไสล่ะเมื่อกี้
เข้ามาใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งเลขของน้าหนิงนะคะท่านผู้ชมเนาะ แจ้งเลขของน้าหนิง เอาเลขธูปให้เบิ่งกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แม่น
อ่าน้าหนิงนี่แอดมินเพิ่งไปติดตามเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเนี่ยไปจุดธูปอยู่ที่หน้านางขาว ปรากฏว่าได้โชคได้ลาภมาหลายงวด แต่ว่ามันมีงวดหนึ่งที่ว่าได้ถือเป็นแสนเลยเนาะ
หนึ่งห้าเก้า
เออหนึ่งหนึ่งหาเก้าหรือหนึ่งเก้าหาแหละจำบ่ได้แต่ว่า
แม่น
ได้สามโตเลยนะคะท่านผู้ชม
ได้สามตัวเต็มๆ
ได้เป็นแสนนะคะ ได้เป็นแสน ก็เลยแอดมินว่าน่าสนใจนะคะ คุณน้าเพิ่นก็เว้าน่าสนใจนำแอดมินก็เลยลองนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเบิ่งนะคะ เพื่ออาจจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตามจริงคนแนมเบิ่งเพิ่นเบิ่งน้าหนิงอาจจะเบิ่งเป็นคนคือจั่งบ่ค่อยมีเงินมีทองเนาะไอ้แม่นไอ้เนาะแต่ว่ารถเพิ่นไปจอดไว้อยู่นาพู้นครับผมไปจอดไว้นา
อื้อ หน้าร้อยกว่าไร่
นาร้อยกว่าไร่ครับผมนาร้อยกว่าไร่บริเวณที่บ่เทืองย่างอยู่รอแถวนั้นมีแต่บ้านพี่บ้านน้องเบิดบ้านเพิ่นรับซื้อในบักม่วงหิมพานต์เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นอิหยังเกาะมื้อนั้นเห็นบักบกเนาะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ บักบกนำ
นี่ครับผมตัวเลขพอ เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะ
เอาแสงลงนำแหน่เด้อ
เอาเสียงลงนำบ่ <laughs> บ่เสียงก็ได้
ให้เอฟซี เพิ่นเห็น
ว่า เอฟ ซี อาจจะบ่อันนี้เนาะอาจจะบ่เห็นเต็มบ่ได้เห็นโดนปานใดจังซี้นะเพิ่นเลยขออีก
แม่น
ว่าแอดมินไอเป็นหยังคือบ่ส่องตัวเลขให้เห็นชัดๆแหน่ว่าซั่นนี่ครับผมเป็นตัวเลขเจ็ดแปดเก้าแปดแต่ว่าเพิ่นเอาเลขธูปสี่ตัวมาจุดครับผมมื้อนั้นเนาะตอนนั้นหนิงบอกว่าฟันไปเลยเก้าเจ็ดแปดแทนที่เรียงจังซี่เพิ่นสิว่าเก้าแปดเจ็ดหรือว่าเจ็ดแปดเก้าเพิ่นบ่ว่าเด้ครับเพิ่นว่าเก้าเจ็ดแปดครับผมท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดแปดแล้วก็ถ้าเป็นสองตัวนี้นัน
แม่น เจ็ดแปดกับแปดแปด
น้าหนิงเน้นคักๆเลยคือเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขนะคะ ตัวเลขของน้าหนิงเลขธูปที่ไปขออยู่หน้านางขาว แอดมินเพิ่งไปติดตามเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเนาะเอ่อตัวเลขที่ว่าน่าสนใจนะคะเก้าเจ็ดแปดน้าหนิงเฮียงไห้แนวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะส่วนเลขสองตัวถ้าฟันให้เลยน้าหนิงฟันให้สองตัวคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะลองพิจารณากันเบิ่งเป็นตัวเลขของน้าหนิงที่มักแห้งนะคะท่านผู้ชม
แต่เพิ่นก็ว่ากันแปดแปดไว้นำแหน่เพิ่นว่าเพราะว่าเห็นแปดแปดเห็นเลขเป๋ามาเลขตองมาดูช่วงนี้
อืม
มันก็มีคนเว้าหลายคนเนาะให้ไม่ได้เนาะเขาเจ้าเว้ากันเบิดบ้านอีหลีว่าเพิ่นถูกเลขได้เงินเป็นล้านอีหลีครับท่านผู้ชม
แล้วก็ แม
แต่ว่าก็อาจจะบ่แม่นถูกครั้งเดียวได้เป็นล้านจังซี่นะครับก็ถือเพิ่นถูกอยู่หลายหลายงวด
่น อืม
ก็อย่างคือปู่เพิ่นนั่นล่ะครับที่นั่งไปข้างไปในรถกับพ่อเทือง ที่พ่อเทืองเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนั่นนั่งอยู่ข้างในรถกับพ่อเทืองนั่นเพิ่นตาบ่ค่อยเห็นแต่เพิ่นว่าคันมันใจนี่มันรวยแล้วเพิ่นว่าถูกจน
แต่ว่ามีงวดหนึ่งเก้าห้าหรือหนึ่งห้าเก้านี่แหละนะคะท่านผู้ชมที่น้าหนิงได้ถูกเป็นแสนนะคะถูกเป็นแสนเลยนะคะงวดนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มื้อนี้แอดมินกะมีของดีมาฝากนำนะคะท่านผู้ชมเนาะมีของดีมาฝาก ไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งน้องช้างนะคะท่านผู้ชมเนาะ
บ่มีมี เอฟ ซี เพิ่นถามช่วงนั้นที่ว่าพระศิวลีนะครับผม ช่วงนั้นพระศิวลีหมดพอดีปู่เพิ่นได้ปลุกเสกมาอีก แต่ว่าเพิ่นให้พระเจ้ามาแค่สิบองค์เนาะไม่มีไดเนาะ
<laughs> แต่เหลือบเขานะนี่นี่นี่ทานอันนี้เหลือบเขานะ
เออเหลื่อม เหลื่อมเข้าหน้าคือจังแสงอีหยังเด้อวะ
<laughs>
<laughs> คือจังแม่นาคจังซี่บ่มีปู่เพิ่นให้พระเจ้ามาแค่สิบองค์ครับเหลือเจ็ดองค์ มีคนสั่งไปแล้วสามองค์เนาะเหลือเจ็ดองค์ครับผมจะเหลือเป็นไม้มันป่าครับผมไม้มันป่าไม้คูนมีอยู่
ไม้คูณฟ้าผ่า
มีเหลืออันหนึ่งบ่หรือบ่เหลือ <laughs> จะมีอีกมั้งครับอันหนึ่ง
มีมีแหละอันหนึ่ง
เพราะไม้คูนเนี่ยมันบ่หลายครับจะเป็นไม้มันป่าครับแต่ว่าสวยงามเลยครับเนาะเอาไปบูชาครับผมเพราะว่าพระศิวลีนี่ก็เป็นเทพแห่งความโชคลาภครับผมบ่ว่าเพิ่นจะไปอยู่ไสก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เนาะเพิ่มพูนขึ้นทรัพย์สินอิหยังบ่ว่าเรื่องการทำมาหากินจังซี่จากน้อยๆมันก็จะได้หลายๆหลายๆไปเรื่อยๆตามที่ประวัติเพิ่นบอกมาเนาะ
เออ ค่ะนะคะ ก็คือนั่นแหละนะคะท่านผู้ชมเนาะในช่วงหนึ่งมี เอฟ ซี ถามมาหลายมากๆเลยนะคะ สนใจอยากจะบูชาพระศิวลีแกะไม้นะคะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ของมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหลือไม้คูณฟ้าผ่าเอ่อ
หนึ่งองค์
หนึ่งหนึ่งองค์นะคะแล้วก็ไม้มันป่าหกองค์นะคะท่านผู้ชมเหลือแค่นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะหมดแล้วหมดเลยไม่มีมาอีกนะคะใครที่สนใจอยากจะบูชานะคะ
แล้วก็เป็นไม้มันป่าหก หมดแล้วหมดเลยครับผม
พระศิวลีไว้ไปแขวนหรือไปตั้ง
ไปกราบไหว้บูชา
นะคะท่านผู้ชมเนาะตั้งได้แล้วก็แขวนได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
บ่ตั้งบ่ได้นี่จะเป็นแขวนเพราะว่าคันตั้งจะจะพื้นฐานจะใหญ่กว่านี้อีก
รอนึกว่าตั้งได้อยู่นะ
พื้นฐานเพิ่นน้อยแม่นตั้งบ่ได้
แต่ว่าข้างหลังมีที่แขวนให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มีที่แขวนแนวนี้
มีที่แขวนให้นะคะเฮากลับไปแขวนไปยังกราบไหว้บูชานะคะ พระศิวลีใครที่สนใจอยากจะบูชานะคะ
แม่น หมดแล้วหมดเลย
เอาเบอร์เอาเบอร์โทรให้เพิ่นแหน่อยู่ในสมุดอะในกระเป๋า
หือ
กระเป๋าข้างหลังอะสมุด
อ่ะ
อ่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะพระศิวลี ตอนนี้นะคะ เหลือไม้คูณฟ้าผ่าหนึ่งองค์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไม้มันปลาหกองค์ เหลือเท่านี้แล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นไม้มันป่าครับอันนี้องค์นี้แต่ว่าสวยเด้
ใช่ เหลือเท่านี้แล้ว
ไม้มันป่าก็สวยไม่ใช่ไม่สวยนะแต่สวยบ่สวยก็มันก็อยู่ในความศรัทธาคือว่าล่ะครับเฮา
ปู
แล้วก็ไปกราบไหว้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าก็อย่างที่ประวัติเพิ่นเป็นความเป็นมาน่ะพระศิวลีบ่ว่าเพิ่นจะแผ่นดินแห้งแล้งปานใดคันพระศิวลีเพิ่นไปถึงนี่ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาทันที
อืม นะคะ
พอเที่ยงก็มั่นใจว่านี่ครูบาอาจารย์เพิ่นปลุกเสกมาแล้วก็น่าจะนำความโชคดีโชคลาภให้แก่ครอบครัวที่นำไปบูชมบูชาเนาะเอมิไดเนาะ
ค่ะ นะคะท่านผู้ชม
จากเฮามีร้อยหนึ่งก็อาจจะขึ้นเป็นแสนหนึ่งล้านหนึ่งจังซี้เนาะ
อืม หาเบอร์หาเบอร์
แห่งความโชคดีอยู่ไสล่ะเบอร์
อยู่ในนี่แหละ
อ๋อนี่ไงบ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่บ่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเบอร์เยอะเลยเอานั่นให้เพิ่นเบิ่งแหน่นั่นอันนี้อันชุดสีผึ้งน้องช้างจะได้อยู่สี่อย่างสีผึ้งน้องช้างหาเพื่อว่าท่านใดอยากได้
น้ำมนต์บ่ได้เอามาแหม
น้ำมนต์บ่ได้มาเป็นหยังดอกน้ำมนต์ก็กวดหนึ่งบอกเพิ่นไป
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้นะคะ สีผึ้งน้องช้างก็ยังมีให้บูชาอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากจะสนใจสีผึ้งน้องช้างนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวแอดมินจะเอาเบอร์โทรคืนให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ สีผึ้งน้องช้างหนึ่งชุด ในหนึ่งชุดนะคะเราจะได้เป็นสีผึ้งน้องช้างหนึ่งตลับ ธูปท้าวเวสสุวรรณหนึ่งดอก แล้วก็จี้สามกษัตริย์นะคะท่านผู้ชม จี้สามกษัตริย์หนึ่งจี้ ในจี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมจะมีเอ่อจะมีเป็นงาช้าง หางช้าง หนังช้าง แล้วก็เป็นสีผึ้งอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไม้มงคล
เรา แล้วก็มีไม้มงคลด้วยนะคะท่านผู้ชม
ที่ปู่เพิ่นใส่มาให้
นะคะในหนึ่งชุด
พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
อืม ในหนึ่งชุดของสีผึ้งน้องช้าง
ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์
นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ในหนึ่งชุดของสีผึ้งน้องช้างจะมีอยู่สี่ชิ้นนะคะ มีจี้สามกษัตริย์หนึ่งจี้นะคะอ่าสีผึ้งน้องช้างหนึ่งตลับธูปท้าวเวสสุวรรณหนึ่งดอก แล้วก็น้ำมนต์อีกหนึ่งขวดประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ น้ำมนต์หนึ่งขวด ซึ่งน้ำมนต์นะคะเอ่อปลุกเสกมาจากใบเสมาเก้าใบ ถ้าเราได้ไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ เราก็ไปผสมน้ำไว้อาบหรือว่าไว้พรมบ้านนะคะ
อาบไล่ ไล่เสนียดจัญไร
อืม นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อ ส่วนในสีผึ้งน้องช้างนะคะ จะมีเป็น เอ่อ มีงาเป็นบ่
มีน้องช้าง
มีน้องช้าง มีหนัง
มีงา
มีงา มีหนัง
แม่น
แล้วก็มีไม้มงคลนะคะฝาก
เป็นเป็น
ฝากยอ ฝากคูณ
ปากตูนะ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือหนึ่งชุดสีผึ้งน้องช้างนะคะ ได้อยู่สี่ชิ้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ก็ไม่เงี้ยวดำ
ไม่งิ้ว ไม่งิ้วดำคือจี้สามกษัตริย์ แล้วก็สีผึ้งน้องช้าง ธูปท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็น้ำมนต์อีกหนึ่งขวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่สนใจอยากจะบูชานะคะ กับบูชาของมาได้นะคะเฮ้ยดีซอยคิวหนู
บ่เห็นสอเด้เนาะ
นี่มันอยู่ข้างหน้า
บ่เห็นสอกา
เจ้าก็เป็นนะคะ อันนี้ปล่อยบ่นี่
นั่นบ่จักเพิ่นให้พอเที่ยงมา
เอาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆเนาะ
เออ ให้เพิ่นเบิ่งเป็นเป็นหลวงปู่ทวด
นะคะ มื้อนั้น
หลวงปู่ทวด ไปพอดีปู่เพิ่นว่าให้เอามาใส่หน้ารถมาตั้งไว้หน้ารถเนาะ
มื้อ อืมไปมื้อนั้นไปรับของกับปู่นะคะ ปู่ให้หลวงปู่ทวดมานะคะท่านผู้ชมเนาะหลวงปู่ทวดให้มาด้วยกัน โอ้หลายองค์อยู่เนาะสีดำสองสีนี้สองเป็นสี่เป็นห้าห้าองค์นะคะท่านผู้ชมเนาะนี่แอดมินเอาให้เบิ่งซื่อๆนะคะหลวงปู่ทวดแกะไม้นะคะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าแกะสลักนะคะท่านผู้ชมนี่ปู่ให้มาเป็นของดีไว้ติดบ้านนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่ เพราะว่าเพิ่นให้มาใส่หน้ารถ
อ๋อนารถนารถ
มาตั้งหน้ารถ
อันที่จริงก็ไว้เฮือนก็ได้แหละบูชา
แม่นก็ไว้เทิงหิ้งพระก็ได้
เออนะคะ
ถ้าเพิ่นให้มาเนาะอันนี้เบอร์โทร
หลวงปู่ทวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เบอร์โทร
ใครที่สนใจนะคะอยากจะบูชาของมานะคะท่านผู้ชมเนาะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้านะคะท่านผู้ชมเนาะของดีอ่ะถือไว้นะ
มื้ออื่น สรุปแล้วเลยบ่ได้ไปเนาะ
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไปเลยอันอิหยังเกาะ
ก็คือตอนที่ตอนเอ่อไลฟ์สดก่อนนะคะที่มินบอกว่าจะเดินทางไปบวงสรวงหลวงพี่มีเส้นนะคะอยู่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ตอนแรกว่าจะเดินทางไปนะคะแต่ว่า
อยู่พุทธไธสงฆ์ มาติดธุระ
ในตอนนี้บ่สะดวกนะคะท่านผู้ชมเนาะติดธุระก็เลยไม่ได้เดินทางไปนะคะใครที่อยากจะ
แม่น เดี๋ยวเราก็มีคลิปให้เบิ่งคือเก่า
ติดตาม เอ่อเดี๋ยวจะมีคลิปมาลงให้ดูนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่ามีแอดมินอยู่ทั้งทั้งอยู่พุทธไธสงฆ์
แต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะ
มื้อจะไปติดตามตัวเลขจากปู่สามแปดแปดมาฝากพี่ฝากน้องจากนาคน้อย ไปมื้อนั้นบ่บ่เจอกับนาคน้อยมื้อนี้จะขึ้นไปหานาคน้อยมื้ออื่น
นี่ปู่ก็ให้มาเนาะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ก็เพิ่นให้มาพอเที่ยงก็บางครั้งเพิ่นให้มาก็เก็บเก็บไว้เนาะให้มันได้
อืม ให้มาสองสีสีสีดำกับสีขาว
ตอนนี้เพิ่นคือเพิ่นให้มาสองสององค์
นะคะ ให้มาแค่สององค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
แม่น อย่างคือกันพระศิวลีนี่ก็มีเหลืออยู่แค่เจ็ดองค์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดองค์
เหลืออยู่แค่เจ็ดองค์
ไม้ไม้คูณฟ้าผ่าหนึ่งองค์ไม้มันปลาหกองค์เหลือเท่านี้นะคะท่านผู้ชมเนาะหมดแล้วหมดเลยนี่เอาเอาขึ้นมาอีกให้เพิ่นเบิ่งนะ
แม่น บาง บางคนว่าเอาไม้คูณฟ้าผ่าสิบ่เป็นตาย้านบ่ว่าซั่นเพราะว่าวัตถุมงคลนี่มันเป็นของที่เป็นเป็นแนวจั่งซี้ล่ะครับ บางบางท่านคือจั่งบางครูบาอาจารย์มันไปหาขี้เถ้าเจ็ดป่าช้าจั่งซี้มาประกอบเป็นองค์พระจั่งซี้เนาะครับผมเนาะเพิ่นต้องเอาของแบบนี้ มันถึงจะว่ามีพุทธคุณที่รุนแรงเนาะที่ว่าเป็นของดีครับผม
ใช่ เป็นไม้ที่ฟ้าผ่าถือฟ้าผ่ามาแล้วปู่เอามาปลุกเสกนะคะ
แม่น แม่น ปลุกเสก
ทำเอ่อแกะสลักพระศิวลีนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันสวย เบิ่งดีๆคือจั่งเป็นก้อนหินนี่
ใครที่สนใจอยากจะบูชามานะคะท่านผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นพระศิวลีนะคะ หรือว่าชุดสีผึ้งน้องช้างกะเอ่อติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ
ศูนย์แปดสี่ห้าแปดสามเก้าสี่หนึ่งเก้า
มา
นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ศูนย์แปดสี่ห้าแปดสามเก้าสี่หนึ่งเก้า นะคะสำหรับใครที่อยากจะบูชาของดีไปไว้ติดตัวติดบ้านติดกระเป๋านะคะท่านผู้ชมเนาะเรียกเงินเรียกทองเข้ากระเป๋า
เอาคุยกับเพิ่นแหน่ อ้าวบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งคอมเมนต์เด้เนาะไม่ได้ดูคอมเมนต์เลย
มีมาสองคอมเมนต์นี่แหละ
บ่มีแค่สองคอมเมนต์บ่
แม่นเอาโถยเพิ่นเบิ่งอีกแหน่
เพิ่นว่าบ่
ไม่เอาให้เพิ่นเบิ่งอีกสิ
โอ้ธูปนั่นบ่ให้เบิ่งอีกแหน่ครั้งหนึ่ง
ธูปของน้าหนิงนะคะท่านผู้ชมเนาะหลายๆท่านบอกว่า
หลายคนเลยครับพอเที่ยงถึงจะพอเที่ยงเดินทางไปนี่บ่แม่นว่าไปซื่อๆเด้ครับเพราะว่ามีมีแหล่งข่าวว่ามีคนเคยถูกเลขเพิ่นถูกมาอีหลีครับผมท่านผู้ชมถูกเทิงเทิงคุณน้าเนาะน้าเพิ่นอันอันเป็นอิหยังเขาเอิ้นอาบ่เนาะ
อืม
เพิ่นจะเป็นความคนฝันแม่นถูกกันอีหลีบ้านหลังนี้บ่แม่นธรรมดาครับผมมีเงินมีทองกันซุผู้ซุคนเนาะมีดินร้อยเป็นร้อยไร่ดินเพิ่นรถมีทุกบ้านทุกเรือนแต่เพิ่นแต่งตัวแนวนั้นซื่อๆเนาะแนมเบิ่ง
เจ็ดแปดเก้าน้าหนิงบอกว่าท่านสามโตซื้อไปเลยนะคะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดแปด ถ้าสองโตน้าหนิงมักแห้งเลยนะคะ คือเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
พิจารณากันดู เจ็ดแปด แล้วก็ แปดเจ็ด ไปก็กลับด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขธูปของน้าหนิงแอดมินติดตามให้งวดแรกนะคะ ก่อนที่ว่าจะได้ติดตามเพราะว่าคุณนานะคะเว้าน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เอ่อถูกมาแล้วนำหน้านางขาวแห่งนี้หลายงวดนะคะ มีงวดหนึ่งนะคะถึงหนึ่งเก้าห้าหรือหนึ่งห้าเก้านี่แหละ คุณนาก็จำบ่ได้นะคะ บอกว่าได้เป็นแสนเลยนะคะ จุดธูปบอกแนวนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณนาไปนอนไร่นอนนานะคะท่านผู้ชมกะหน้าเอ่อกะนางขาวนี่แหละ มาเข้าฝันบอกเลขนะคะท่านผู้ชมแล้วแต่นี้น้าหนิงก็เลยมาจุดธูปขอ
บ่ มันเป็นจั่งซี้บ่แม่นบ่แม่นว่านางขาวเดะเป็นชีปะขาว เป็นชีปะขาวแม่นเพิ่นไปอยู่ตรงจุดนั้นเพิ่นไปพักแรมอยู่จุดนั้นตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นเพิ่นก็บ่เห็นดอกมีแต่พ่อแม่เพิ่นเว้าสู่ฟัง
เหรอ อืมไปพัก
แม่นพ่อแม่ของคุณตาอันปู่น่ะหนิงเพิ่นก็พ่อแม่เพิ่นนั่นมาเว้าสู่ฟังก็มาเว้าคุณตาก็เลยมาเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังเนาะตรงจุดนั้น
เหนื่อย เพิ่นเสียชีวิตลงอยู่หม้องนั้นแล้วบัดนี้ก็เหมือนมี
ก็ ก็บ่รู้จักว่าเสียชีวิตอยู่ไสเราก็บ่จักคือกัน
จิตผูกพัน เออแต่ว่ามื้อนั้นน้าหนิงไปนอนนานะคะท่านผู้ชมเนาะไปนอนนาแล้วบัดนี้ก็เพิ่นนี่แหละนะคะท่านผู้ชมเนาะเอ่อชื่อหยังนะ
เพราะเราก็บ่ได้รู้ เออ มากระซิบมา
มาเข้าฝัน
แม่แม่ แม่ขาว
แม่ขาวมาเข้าฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่ แม่ชีพราหมณ์น่ะแม่ชีแม่ขาว
มาเข้าฝันมาบอกเลขถูกหลายงวดนะคะน้าหนิงก็เลยลองเอาธูปไปจุดขอเพิ่นเบิ่งหลังจากนั้นมานะคะเพิ่นก็บ่มาเข้าฝันอีกเลยให้แต่ทางเลขธูป
ก็ แม่นก็ให้แต่เลขธูปอย่างเดียว
นะคะท่านผู้ชมเนาะเออให้แต่เลขธูปนะคะงวดนี้แอดมินก็เลยได้ติดตามคุณน้าไปไปขอเอ่อแม่ขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าสถานที่แห่งนั้นจะเอิ้นว่าหน้านางขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นภูมิกกดู่
ปะ แม่นก็เลยได้ติดตามไปได้ตัวเลขมาคือ เจ็ดแปดเก้า แต่ว่าสามตัวน้าหนิงเรียงให้คือเก้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สองตัวคือเจ็ดแปด ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ มักกะจัดขัดกะบ่ว่ากันนะคะ
คุณตาเพิ่นนั่งไปนำนั่นปู่น้าหนิงนั่นเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นตั้งใจจะมาขออีหลีแต่ว่าพอดีพอเที่ยงกลุ่มพอเที่ยงเดินทางไป เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยบ่ขัดเลยเนาะแต่งตัวเลยว่าพอเที่ยงว่าสิพาพาไปขอเลขเพิ่นก็แต่งตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยเพิ่นบอกอยู่บนรถเพิ่นว่า
อืม
พอดีคุณตาก็ตั้งใจว่าจะไปของวดนี้คือกัน ก็เห็นกลุ่มพอเที่ยงไปก็เลย
อืม
แต่งตัวมาขอให้เลย ก็น้าหนิงก็มาขอมาสื่อสารขอเอาเลยจุดธูปเสี่ยงทายให้
นะคะ อืม นะคะ เอาอีกสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่สนใจอยากจะบูชาวัตถุมงคลนะคะ ไปไว้ติดบ้านติดกระเป๋านะคะท่านผู้ชมเนาะ เอิ้นเงินเอิ้นทองเขาเงินเขาสั้นเขากระเป๋าเจ้าของนะคะกะ เอ่อ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะบูชาชุดสีผึ้งน้องช้าง หรือว่าพระศิวลีแกะไม้นะคะ ก็คือสีผึ้งน้องช้างหนึ่งชุดนี้จะมีอยู่สี่อย่างนะคะ มีน้องช้างหนึ่งตลับ สีผึ้งน้องช้างหนึ่งตลับ ธูปท้าวเวสสุวรรณหนึ่งดอก น้ำมนต์หนึ่งขวดนะคะ แล้วก็เอ่อจี้สามกษัตริย์หนึ่งจี้นะคะ ในจี้นะคะเราจะมีหางช้าง งาช้าง หนังช้าง เอ้ย หนังช้างหางช้างงาช้าง
แล้วมีไม้มงคลนำ
ไม้มงคล
โอ้นี่มีไม้งิ้วดำพร้อม
แล้วก็สีผึ้งน้องช้างนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในสีผึ้งน้องช้างเนี่ย แล้วก็ในสีผึ้งน้องช้างจะมีงาช้าง หนังช้าง เอ่อ ไม้มงคล ฝากคูณฝากหย่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็น้ำมนต์นี่ปลุกเสกขึ้นมาจากใบเสมาเก้าใบนะคะ ไว้อาบไว้พรมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกไปนะคะ แล้วก็พระศิวลีแกะสลักใหม่ตอนนี้เหลืออยู่หก เอ่อ เจ็ดองค์นะคะ ก็คือไม้คูณฟ้าผ่าเหลืออยู่หนึ่งองค์ ไม้มันปลาเหลืออยู่หกองค์นะคะ ใครที่สนใจ
หมดแล้วหมดเลย
อ่า ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ไม่สะดวกโอน เรามีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ในแต่ละจังหวัดที่ส่งไปนะคะก็รอ ส่วนมากรอของบ่เกิน สองถึงสาม วันของจะถึงนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ อ่ะ
อ่ะยัง
จะจบไลฟ์สดไง
อ่ะจะจบไลฟ์สดแล้วบ่เอาบ่พูดคุยก่อนบ่มาถามไถ่เพิ่นว่าสิมื้ออื่นสิไปไส
อืม พรุ่งนี้จะไปติดตามเลขของปูสามแปดแปดให้นะคะท่านผู้ชม
บ่บอกเพิ่นบ่ ของอาจารย์น้อยนาคน้อย
เออกะมีหนักหน่อยที่ยังบ่ทันไปติดตามเนาะ แม่พามอาจจะอ่าปูสำนักสงฆ์ถ้ำนาคา
ได้ยิน ได้ยินย่าเพิ่นบอกมื้อนั้นไปเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปธุระเพิ่นเนาะแต่ว่าได้ยินย่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีดีงวดนี้ ฝันดีตั้งแต่ต้นวีคชนวีคเลยนาคน้อยครับผม เพิ่นว่าฝันดีแรงจะดีแนวใดพอเที่ยงก็ยังบ่รู้ดอกว่าว่าว่าได้สอคักว่าเดี๋ยวไปเจอกับเพิ่นเดี๋ยวจะค่อยถามจากปากเพิ่นเลย
อืม อืม อืม
เนาะอย่างอาจารย์น้อยจังซี้สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาจังซี้เนาะเจ้าอาวาส
ค่ะ อืม
เพิ่นก็แม่นครับแม่นมาแล้วนี่ตั้งแต่เพิ่นไปสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองนี่รู้สึกว่าเลขเพิ่นจะเข้าเรื่อยๆ
แม่นนะคะ
อาจจะหลุดบ้างงวดหนึ่ง
แล้วก็
หลุดงวดหนึ่งจังซี้ก็เข้ามาอีกเดะ
อืม แล้วก็ในเวลาต่อมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ปู่ทางวัดนะคะ จะสร้างพระเจ้าห้าพระองค์ขึ้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ
ก็บอกบุญไปนำ
อืม
อ้าว
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ ร่วมสร้างพระห้าพระ เอ่อ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นเบอร์โทรของทางวัดให้นะคะ ติดต่อโดยตรงทางวัดนะคะ ไม่ผ่านทางช่องนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพื่อว่าท่านใด
ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง
เพื่อว่าท่านใดอยากคิดในใจคิดว่าอยากสร้างบุญเนาะ
อืม
อยากเฮ็ดบุญประดับบารมีแก่ตัวเองแก่ครอบครัวจั่งซี้ว่าเอออยากเฮ็ดอยากสร้างนำแต่ว่าคันเบิ่งพระเบิ่งในวัดในในเมืองในนาจั่งซี้เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นก็เจริญรุ่งเรืองเรืองหเบิดแล้วเนาะก็ก็ไปแถวชนบทแหน่จั่งซี้เพื่อว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างก็พอเที่ยงก็บอกบุญไปตรงนี้เนาะเบอร์โทรบ่ได้ผ่านพอเที่ยงเด้อครับนี่ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สี่อันนี้โทรไปหาพระอาจารย์ได้เลยครับผมเจ้า
ค่ะ
พระอาจารย์น้อย
นี่เป็นเบอร์ของทางวัดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สำนักสงฆ์ถ้ำนาคา
เบอร์ของทางวัดสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์
เพิ่นสร้าง เพิ่นสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองแล้วแล้วเพิ่นก็เอาพระจักรพรรดิมาแล้ววันนี้เพิ่นจะสร้างพระอิหยังก็ล่ะ
พระเจ้าห้าพระองค์
เออพระเจ้าห้าพระองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์บ่หรือพระเจ้าห้าพระองค์บ่
บ่พระเจ้าพระเจ้า
เออ
นะคะ ใครที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างพระเจ้าห้าพระองค์
แม่น
หรือว่าให้เป็นค่าน้ำค่าไฟของทางวัดนะคะท่านผู้ชมเนาะ กะติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ของทางวัดนะคะ แอดมินจะบอกให้ผ่านของทางช่องเนาะ ทางช่องจะเพียงขอเป็นแค่สื่อกลางนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สะพานบุญให้พี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดอยากสร้าง
อืมสะพานบุญ นะคะ สำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะท่านผู้ชมเนาะ โอเคค่ะ
เอา
สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ ใครที่เข้ามานะคะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านนะคะ
เบิ่งเบิดแล้วบ่เบิ่งคอมเมนต์เบิดแล้วบ่
เบิ่งแล้วนี่บ่มีเห็นบ่
บ่ได้ทักทายบ่ผู้ใดแหน่เข้ามาคือบ่เห็นคนคุณจอยมื้อนี้หึ
อาจจะบ่ว่าง อาจจะทำงานอยู่
เพิ่นทำงานอยู่มั้งเนาะ
ใช่นะคะ
ว่าแต่เก่านี่คันคันไลฟ์สดนี่คุณจอยเพิ่นสิเข้ามาทันทีแล้วเนาะอะ
กะ อืม ใครที่เข้ามารับชมนะคะแอดมินกะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมทางช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ เข้าไปรับชมคลิปหวยต่างๆนานาอีกช่องหนึ่งก็คือ สตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ซอยกดไลค์กดแชร์หลายๆแหน่ถูกปิดกั้น
กดไลค์กดแชร์อ่า โดนปิดกั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ บ่ค่อยเห็นต้องพิมพ์ พิมพ์นะคะ สตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชมเนาะ ไลฟ์สดนี้นะคะ คุณพรชนกพ่อเทืองได้รับของแล้วเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอให้โชคดีนะครับผมเนาะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
งวดนี้ให้ได้สามตัวตรงๆเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งประจำของงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้เนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ
ว่าสั่นให้ถือรางวัลใหญ่ๆซะรางวัลที่หนึ่ง
อืม
รางวัลที่สองบ่เที่ยงเอาก็ได้ดอกครับผม
<laughs>
แบ่งกันเนาะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนอนหลับฝันดีเด้อครับ